มีคำหนึ่งที่น่าสนใจคือคำว่าวาสนา ก่อนจะชมคลิปนี้ฝากกดติดตาม และกดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นธรรมทานด้วยนะ วาสนาหมายถึงต้นทุน สิ่งที่ได้สั่งสมมาในอดีต ไม่ว่าจะเป็นความรู้ความประพฤติ บุญหรือบาป ที่ได้สั่งสมมาในอดีต ไม่ว่าจะเป็นภพชาตินี้ หรือภพชาติที่ผ่านมา มักใช้คู่กับคำว่าบุญ เป็นคำว่าบุญวาสนา นอกจากการประกอบเหตุในปัจจุบันแล้ว บุญวาสนาที่แตกต่างกัน ย่อมส่งผล ให้มีฐานะ ชีวิตความเป็นอยู่ และการดำเนินชีวิตที่แตกต่างกันด้วย เช่น คนที่เคยทำทานในอดีตชาติมามาก ส่งผลให้ทำมาค้าขึ้นกำไรงาม มีทรัพย์สินเงินทองมาก คนที่เคยรักษาศีลมาดี ส่งผลให้ถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติ คือมีร่างกายที่แข็งแรง อายุยืน ร่างกายสมส่วน ไม่พิกลพิการ คนที่เคยเจริญสมาธิภาวนามาดี ส่งผลให้ถึงพร้อมด้วยคุณสมบัติ คือมีสติมีปัญญาดี การประกอบเหตุในอดีต ย่อมส่งผลเป็นบุญวาสนาในปัจจุบันนี้ฉันใด การที่เราอยากจะให้อนาคตเบื้องหน้าเป็นเช่นไร เราก็ต้องประกอบเหตุในปัจจุบันนี้ เพื่อจะได้เป็นบุญวาสนาของเราสืบต่อไป เช่นเราอยากจะให้มีร่างกายที่แข็งแรง อายุยืน ก็ต้องหมั่นรักษาศีล เราอยากจะทำมาค้าขึ้นกำไรงาม มีทรัพย์สมบัติมาก ก็ต้องหมั่นบำเพ็ญทาน อยากให้มีร่างกายที่แข็งแรง อายุยืน ไม่พิกลพิการ ก็ต้องหมั่นรักษาศีล อยากให้มีสติมีปัญญาดี ก็ต้องหมั่นเจริญสมาธิภาวนาเป็นต้น